สวัสดีวันที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่สิบเจ็ด อ่าขอแสดงความเสียใจครับ คนที่ผิดหวัง ผิดหวังกับเลข หกสองห้า <laughs> โดยเฉพาะเจ้าของเป็นต้น ไม่ได้ว่าผู้อื่นดอกกันผู้อื่นผิดหวังน้ำกันเสียใจน้ำเสียใจน้ำกันนั่นละ เวลานะคะใน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีโดยประมาณของวันที่ สิบเจ็ดมีนาสองห้าหกสิบหก เดี๋ยวมาเบิ่งพระใหญ่ ของวัดป่าบ้านกอกแก้วเพิ่นเปลี่ยนสีล่ะ บ่แม่นเปลี่ยนสีดอกเพิ่นก็สิเอาสีนี้ล่ะ มื้อก่อนนี่ออกเป็นสี ตับหมูบ่คือสีจั่งใดผมเอิ้นบ่ถูก สีดำๆเนาะ มื้อนี้เริ่มสิใกล้ความจริงล่ะ แต่แห่งบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รองพื้นไปเรื่อยๆอยู่ เอาจนเหลี่ยมมิ่งพุ่นละมั้งเนาะ จนท่องแบบเหลียวเบิ่งให้บ่มีลายสะดุดพุ่นละเหลียวเบิ่ง เอามันวับมันว้าวพุ่นละมั้ง พระใหญ่ วัดป่าบ้านกอกแก้ว บัวก็กำลังงาม สร้างกำลังเร่งมือ ทั้งเร่งสีทั้งเร่ง ปูกระเบื้องใส่เสา เอาใกล้สิแล้วละ มาถ่ายทอดเบิ่งความคืบหน้าซ้ำนี่ละ สวัสดีครับ